ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับ เปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด ที่อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด โดยมีนายศักดาบรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร คณะครูผู้ปกครอง นักเรียน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมครับ การแข่งขันจักรยานขาไถหรือ Balance Bike ในครั้งนี้ เป็นการแข่งขันระดับจังหวัด แบ่งออกเป็นประเภทชายและหญิง ช่วงอายุ สามถึงหก ปี รวมทั้งหมด แปด รุ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมจำนวน สี่สิบหก แห่ง มีจำนวนนักกีฬาผู้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และส่งเสริมรวมถึงสนับสนุน ให้เด็กปฐมวัยได้ออกกำลังกายร่วมกัน โดยการใช้จักรยานขาไถ เพื่อเป็นการพัฒนาการสมวัยในรอบด้านนะครับ อีกทั้งเป็นการรณรงค์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับประถมวัย และผู้ปกครอง ส่งเสริมการนำจักรยานขาไถมาใช้ในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กปฐมวัยครับ